นี่มึงกินกาแฟกะจะไม่หลับไม่นอนทั้งเดือนเลยเหรอเนี่ย
กูเทเผื่อไปกินบ้านเลยแหละ
เชีย
อ่ะอีส้มมึงปริ้นอะไรเยอะแยะเนี่ยฮะ
ปริ้นกระทู้พันทิปอะไม่อยากอ่านในจอมันปวดตา
มึงอย่าใช้กระดาษเยอะได้ป่ะกูต้องเอากระดาษกลับบ้าน ไหนเหลือเท่าไหร่ สองเรมเต็มเต็มชิบชิบ
พี่พีคะ เราใช้ของในออฟฟิศหนักขนาดนี้เนี่ยมันจะไม่เป็นไรเหรอคะพี่
นี่น้องคะน้องมาใหม่น้องอาจจะยังไม่ทราบนี่คือสวัสดิการของพวกเรา พวกเราก็ต้องใช้ให้คุ้มสิจ้า
แล้วถ้ามีคนมาเห็นเนี่ยเขาจะไม่มองว่าพวกเราหน้าด้านหน้าด้านเหรอคะ ทำงานแค่นิดเดียวแต่ว่าใช้สวัสดิการล้างผลาญขนาดนี้ แค่ถามนะคะ
น้องมีนหนูลูก เราทำงานในบริษัทตั้งเยอะแยะจริงๆแล้วนี่คือสวัสดิการเนี่ยเราเนี่ยขนมนิดๆหน่อยๆกาแฟบ้าง <laughs> กระดาษบ้างเรื่องเล็กของบริษัท
แต่ว่าบริษัทก็ให้เงินเดือนพี่แล้วนี่คะ
เอ๊ะอีนี่พูดฟังไหมเนี่ย กูหยอกน้องมิ้นเล่น มึงโคทาทำไมอ่ะหยอกน้อง
ใจมึง
ก็ยังคงอู้งานกันเหมือนเดิมนะครับแผนกแอปพลิเคชันหาคู่
ทุกคน นี่คือเลิศ ถ้าทุกคนที่เคยทำงานที่นี่มานานแล้วคงจะรู้จักเลิศดี ใช่ไหม
พี่เลิศครับตกลงบอกได้หรือยังครับพี่ว่าพี่มาทำอะไรครับ
ก็นี่ว่าทุกคนอยากรู้กันนักแล้วก็ ผมจะบอกให้ว่าผมเนี่ยมา คนพูดอยู่นี่ ฟังคนนี้
บอสครับคือว่า เขามาทำอะไรล่ะครับ
เลิศเนี่ย เขาเป็นตัวแทนผู้บริหารของบริษัทเขาจะมาแจ้งเรื่องการเปลี่ยนแปลงในบริษัทของเรา นิดหน่อย
ใกล้เธอที่ไรก็ ไปไม่ถูกแล้ว ต้องทำยังไง